แสดงว่า ไอ พี พี ครั้งที่สองที่ปิดไปแล้วชนะเนี่ย ไอ อาร์ อาร์ กี่เปอร์เซ็นต์ลองเดาครับ ขอเดาเป็นตัวเลข ใบมาขนาดนี้แล้ว ตัวเลขหลัก หลักหนึ่งตัวครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือทำไมเอ็กโก้ถึง ราชบุรีปิว หุ้นก็เลยไม่ขึ้น อะไรนะครับ คำถามที่ดีมาก ปี สองพันเจ็ด นะครับ คนชนะส่วนใหญ่เป็น Japanese นะครับ ใครเรียนเศรษฐศาสตร์มาบ้างนะครับ Japanese กลับไปดูดอกเบี้ยเขาในประเทศเขานะครับ ต้นทุนคนที่มีต้นทุนต่ำสุดคือคนที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ดอกเบี้ยต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างเท่าไหร่ครับ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับต้นทุนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างก็ประมาณ เก้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่า ไอ อาร์ อาร์ จะต่ำแต่ว่า net margin จาก ไอ อาร์ แล้วมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่า เอ็กโค กับ ราชบุรีปิ๋วเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนทางการเงินเขาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ใช่เพราะว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เขายังส่วนต่างมันก็ยังเขาถูกปิดไปที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องการ margin ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยพลาดไปหันไปหุ้นตอนนั้นก็ไปตัวลง นะ ต่อไปที่ factor เราจะจำได้ factor ที่มีผลต่อราคาหุ้นราคาหุ้นไฟฟ้าอันที่หนึ่งคืออะไรครับ นโยบายของรัฐบาลอันที่สองคือ ไอ อาร์ อาร์ นะครับ ไอ อาร์ อาร์ นะครับ ก็เท่านั้นเองไม่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ โอเคนะครับ คุณรู้หรอคะใช่ เวลาทำเนี่ยคนที่เป็น finance อันนี้จะเกี่ยวกับทางด้านของ finance ละ finance เขาก็ทำโปรเจกต์สมมติ capacity ที่ หนึ่งพันเมกะวัตต์เขาก็ forecast ไปว่าเริ่มจะก่อสร้างต้นทุนเท่าไหร่เขาใส่ cash flow แต่ละปีต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วก็รายได้ก็คำนวณไปเลยคือราคาต้นทุนเท่ากับแก๊สธรรมชาติเขาก็จะทำ forecast ตัวต้นทุนแก๊สธรรมชาติอะไรต่างๆเขาก็ใส่ pricing ไอ อาร์ อาร์ เข้าไปว่าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะได้เป็นราคา pricing ที่เขาจะไปเสนอให้กับทางกฟผ.
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับการมีมีความเสี่ยงแต่ส่วนใหญ่เขาจะล็อกความเสี่ยงเช่นการไปซื้อ hedging ให้ financing ทั้งหลายเขาจะล็อกพวกนั้นจะล็อกหมดเลยค่า เอฟ เอ็กซ์ ค่าอะไรอย่าง lock in ทั้งหมดเลยนั่นความคือมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ก็นิดๆหน่อยๆนั่นเองไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็เทอมเขาจะคุยเขาก็มากลางกลาง cash flow กันเลยคุณจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็มาดู แล้วเขาก็ดูความเสี่ยงของโรงไฟฟ้าคือถ้าเป็นพวก banker พวก lender เนี่ยเขาก็ดูให้หนึ่งคุณอยู่ในอุตสาหกรรมอะไร สองโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าความเสี่ยงค่อนข้างน้อยเพราะว่ากฟผการันตีมันจะมีความเสี่ยงก็ต่อเมื่อกฟผล้มรัฐบาลล้มไม่มีเงินจ่าย ซึ่งมันเป็น pricing ซึ่งมันจะเกิดขึ้น นั่นก็คือดอกเบี้ยมันก็จะต่ำต่ำค่อนข้างมากโรงไฟฟ้ากู้ดอกเบี้ยได้ค่อนข้างต่ำแต่ว่า สัญญามันก็คือเงินเงินรายได้ที่ได้มาครั้งแรกจะต้องจ่ายให้กับ ผู้ปล่อยกู้ก่อน คนที่เป็นผู้ถือหุ้นจะได้ทีหลัง ไม่จำเป็นจริงๆ เอส ซี บี กับ เค-Bank ให้กู้ทางด้านของ ธุรกิจไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ ใครก็อยากปล่อยหมดนะเพราะว่ามันอย่างที่บอกความเสี่ยงมันค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะบริษัทที่มันมีอย่างเทคโคราชบุรีเนี่ย บริษัทดีอ่ะดอกไอ้ ดี อี ratio มันก็ค่อนข้างต่ำ ก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเป็นไอ้โครงการที่มันรัฐบาลการันตีก็ไม่มีปัญหา ครับ อยากรู้ไหมครับว่าโรงไฟฟ้า ปัจจุบันปล่อยกู้โรงไฟฟ้าในประเทศไทยดอกเบี้ยต่ำแค่ไหน ถ้าเกิดเราไปกู้ซื้อบ้านเราได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ครับซื้อบ้าน เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับคร่าวๆดอกเบี้ย corporate ก็ห้าหกเปอร์เซ็นต์นะครับ โรงไฟฟ้า ที่ประมาณถึงสี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ actual เลยของประเทศไทย นะครับ งั้นครั้งที่สามพอเปิดอีกหวังว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นปีนี้ก็จะทำให้หุ้นโรงไฟฟ้าน่าสนใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นี่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ใครคือเพ้งครับผมไม่รู้จักเลยเพ้งนี่คือใคร คุณพงศักดิ์อ๋อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน อ่าเขาก็เพ้งเพ้งเพ้ง ครับบอกว่าอะไรครับไฟฟ้าขาด ราคาพุ่งก๊าซใกล้หมดอ่าวไทย ครับ ก็คือจะเปิดพูดง่ายๆคือจะเปิดมีโอกาสเปิด บิดดิ้นกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ลองดูเขาก็จะรีวิวไปเรื่อยๆดูเรื่อง demand supply คือถ้าเกิดมีแนวโน้มที่จะเปิดปีนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวเลขการใช้ไฟปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็ลงตัวเรื่องของสัดส่วนว่าจะใช้แก๊สใช้อะไรเท่าไหร่ยังไงน่าจะเป็นข้อมูลประกอบ นะครับก็ไปใช้ เนี่ยมาจากข่าวภาษาอังกฤษเอามา cross check ว่าภาษาอังกฤษภาษาไทยตรงกันหรือเปล่านะครับประมาณห้าพัน ห้าพันสี่ร้อยเมกะวัตต์นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น โรงไฟฟ้าอะไรครับพลังงานแก๊สเป็นหลัก ครับอ่านข่าวสองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมซื้อหุ้น ไอ พี พี เพราะว่า ห้าพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ส่วนใหญ่คือต้องเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ครับ คำว่าขนาดเล็กกับขนาดใหญ่เนี่ยผมสงสัยมาตั้งนานแล้วมันแบ่งกันยังไงอ่ะ ขนาดเมกะวัตต์แต่มันกี่เมกะวัตต์อะ ลองเดาสิ เก้าสิบเมกะวัตต์ เกินเก้าสิบขึ้นไปเป็น ไอ พี พี ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน คือเคยรู้แต่จำไม่ได้แล้วแต่เขาแบ่งเป็นขนาดของไซส์ของเมกะวัตต์อาจจะเก้าสิบขนาดนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ ไอ พี พี ที่เคยเห็นก็ประมาณ สามร้อยเมกะวัตต์ขึ้นไปก็จะเป็น ไอ พี พี ก็คือชัดเจนคือเป็นไซส์ที่สร้างโรงงานแล้วมัน efficiency ไปบอกว่าไอ้ตัวของไอ้เขาเป็นเทคโนโลยีที่มันทำให้สร้างขนาดไฟได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสามร้อยเนี่ยเป็นขั้นต่ำแล้วสำหรับ ไอ พี พี ถ้าบอกว่าซื้อ ไอ พี พี มาแล้วตรงนี้แต่เอ ไอ พี พี ผมซื้ออันไหนดีอ่ะ ส่วนใหญ่จะต้องเป็นแก๊สนะเป็นแก๊สพวกนี้เหมือนที่เป็นเอ็กโก้ ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปทำการบ้านเพิ่มเติมว่าทำไมต้องเป็นเอ็กโก้นะ อ่าราคาขึ้นมาแล้วแต่ทำไมรู้ไหม ของเราเนี่ย วันที่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยสิบสอง ผมกล้าบอกได้เลยว่าเราเป็นเจ้าแรกที่เราเชียร์หุ้นโรงไฟฟ้าในปีที่ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็บอกชัดเจนเลย EGCO to benefit the most ก็คือว่าหุ้น EGCO น่าจะ perform ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าบาท ในช่วงแรกที่ผ่านมาคือมันต้องใช้เวลาใช้เวลาแต่ว่า อย่างที่บอก cost is economical พื้นฐานเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการฝ่ายคนที่แบบช่วงนี้ขึ้น แล้วก็นี่สมมติฟังก็ต้องซื้อหุ้นลองตัวนิดนึงนะครับในการพื้นฐานอันนี้เป็นเทคนิค นี่คือสิ่งที่เรามองว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็น sector ที่เรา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 คุยกับลูกค้าแล้วเราก็บอกไปว่า นานๆมาทีวันมาทีแล้วพวกนี้ perform ปุ๊บอีกสี่ห้าปีปุ๊บมันก็จะไม่ perform แล้ว เพราะว่าอะไรมันต้องรออีกหนึ่งใช่ไหม เราก็ไปช่วยกันใช้ไฟเยอะๆอยากซื้อหุ้นไฟฟ้าก็ช่วยกันใช้ไฟเยอะๆมันก็จะได้ติดขึ้นมาอีกทีนึงนะนี่เรานี้ก็ปรากฏว่าเนี่ยศึกษาในอดีตช่วงที่มันเกิด bidding ขึ้นมาอะไรเนี่ย หุ้นหุ้นมันก็ perform นะครับหุ้นเอ็กโก้ เนี่ย เนี่ยสว่างสดใสอ่ะ ไฟมันยากมากขึ้นมันก็สว่างนะครับตอนนั้นทำไว้นี่ขนาดเดือนมิถุนาเราอัปเดตมาก็ยัง ยังโอเคไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ โอเคนะครับนี่คือหุ้นเอ็กโก้ เข้ามาตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า bidding สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่จำได้ไหม bidding ครั้งที่หนึ่ง ไอ พี พี หุ้น ไอ พี โอ ประมาณยี่สิบกว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิด ตัวเลข exactly หุ้นเอ็กโก้ ประมาณยี่สิบกว่าบาทยี่สิบสองบาทแล้วไงก็ขึ้นมาห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วครับเนี่ยส่วนนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือประมาณแถว ปลายปีหนึ่งหนึ่งนะครับเริ่มปรับตัวขึ้นมาอันนี้ส่วนประมาณให้ว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการคาดการณ์เรื่อง ไอ พี พี bidding นะครับ แต่ยังไม่รู้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูว่า โอกาสที่เขาจะไซส์ที่เขาจะได้ประมาณ กี่เมกะวัตต์นะครับถ้าได้มากกว่าเมกะวัตต์ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ ก็ลองดูคู่แข่งต้องมาดูว่าใครจะเข้าไป bidding อะไรพวกนั้นนะครับก็อีกสักระยะหนึ่ง ต้องดู ก็ โอเคครับนั่นคือ ไฟฟ้า ยังไงครับ มีความรู้มากขึ้นหรือว่าสับสนมากขึ้นครับ เอาเป็นว่าเอาตรงว่ามีความรู้มากขึ้นนะนะอย่างน้อยยังพอจับจับทางถูกนะครับว่าอยากจะเล่นเล่นหุ้นไฟฟ้าที่เราดูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ต้องไปฝึกมือไปฝึกมือนะครับจะต้องซื้อก่อนจะเป็น จะเข้าใจมากขึ้นโอเคครับ อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่